ไปแล้วครับ ใครจะไปก็ตามมา โอ้ที่นี่มีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างเลยนะเพื่อนนะ ถ้าใคร อยากมาเที่ยวก็จับ จี พี เอส มาได้เลย น้องตะวันก็จับ จี พี เอส มาเหมือนกัน
น้องตะวันปั่นยิ้ม อย่าลืมกดตรงนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตะวันปั่นยิ้ม
ว้าว ตะวันเนี่ยจะถึงแล้วนั่นน่ะ รังนกแลนด์ โอ้โห ท่ามกลาง
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ ต้นข้าวสีเขียว ไปมองไปรอบๆ ต้นข้าวสีเขียว
เหมือนหญ้าเลยอ่ะ
เราจะเข้าไปดูใกล้ๆ อุ้ยมีไดโนเสาร์ด้วยน่ะ
เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะ
โอ้ตื่นเต้นน่ะ นี่พี่มิวซื้อบัตรเข้าชม ว้าว
เด็กหนึ่งผู้ใหญ่สาม
เด็กฟรี เด็กตะวันฟรีนะจ๊ะ เด็กตะวัน
หกขวบ
หกขวบหนึ่งวัน
นี่ดู
ว้าว สวยจังเลย
อุ้ยนกฟลามิงโก้
นกฟลามิงโก้ มีชาวนาด้วย นี่มีอะไรเนี่ยตะวัน
เฮ้ยมังกร
มังกรพ่นไฟ
มังกรผสมไดโนเสาร์
ตรงนู้นจะเป็นอะไรอ่ะ
นกอินทรี
นกอินทรีเหรอ เอียงหน้าหน่อย เฮ้ย เดี๋ยวเราไปเดินดูกัน โอ้ว้าว
ทำไมมันเล็กขนาดนี้เนี่ย เจ้าก้า
ถึงแล้ว ถึงอะไรตะวัน รังนกแลนด์
รังนกไทยแลนด์
รังนกไทยแลนด์ น้องตะวันจะพาเดินชมรอบๆ ไหนรูปปั้นโพนี่อยู่ไหน ว้าว รอพ่อจ๋ากับพี่มิวก่อน เห็นรถรถตุ๊กๆนั่นไหม ไปขับให้แม่ขี่หน่อยดิ
เนี่ยเหรอ
ใช่ใช่ เฮ้ยเจ๋งอะ โอ้เดี๋ยวน้องตะวันจะพาขับตุ๊กๆชมฟาร์มอันนี้ อันนี้ยังใช้ได้อยู่นะ ยังมีร่องรอยพี่เขาที่แบบว่า ขับออกไปอยู่อะ เฮ้ยดูดูดู ดูน้องตะวันจะขับพาไป จับพวงมาลัย <laughs> เจ๋งอะ โอ้สุดยอดเลย โอ้เข้าเกียร์ด้วย มีเข้าเกียร์ด้วย ห้องน้ำเป็นสีสีนะน้องมิวนะ สวยอะ
ขับยังไงอะ
สตาร์ทแล้วก็ไปเลย เฮ้ยพอเถอะลงมา
ด้านหลังก็จะเป็นผู้โดยสาร
โอ้น้องตะวันวิ่งใหญ่เลย เฮ้ยตรงนั้นมีคาเฟ่นะ ก็มีชิงช้า โอ้มามาโพนี่ ก็มีชิงช้า โอ้โห ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ ใครจะไปก็ตามมา ขับเวสป้าไปแล้วครับ เฮ้ยตะวันมีทหารน้อยด้วยน่ะ ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ ตะวันเห็นทหารทำไงอ่ะ เห็นไหมทหารน่ะ น่ะ โอ้โห ตื่นเต้นตื่นเต้นใหญ่เลย ฟินนะคะฟิน โอ้โห เออจ๊ะเอ๋ สวยสวยสวย โอ้โห นี่มีจุดให้ถ่ายรูปเยอะแยะเลยนะ อ่า นี่ มีที่นั่งริมน้ำ มีอาหาร มีเครื่องดื่มให้ ตะวันเปนี่น่านั่งจังเลยอ่ะ เนี่ยเหมือนเปเบบีเลยอ่ะตะวัน โอ้ตะวันชอบที่นั่งกับตัน
สั่งข้าวกินไหม
สั่งข้าวกินสิ หิวแล้วเหรอ ตัน ตรงนั้นน่ะลงนั่งได้นะน่ะ ใช่
ลองดูว่า
ลองสิ ตกตุ่มลงไปก็ลงน้ำอ่ะ ลองเลย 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 รับน้ำหนักได้สิ หนูตัวเล็กแค่นั้นเอง อ่ะ ค่อยดึบไปดึบไปนะ โอ้อันนี้วิวดีมากเลย น้องตะวันมาช่วงเช้ายังไม่มีคนเท่าไหร่ อ่า มีห่วงยางเป็ด
เรา
นี่สวยมากเลยนะ ว้าว นอนนอนนอนได้นะ ตะวันเห็นสุ่มไหมน่ะ ขังไก่มีไก่ด้วยอยู่ในสุ่มอ่ะ เห็นไหมไก่จริงป่ะน่ะ
ไก่ป๊อม
<laughs> ไก่ปลอมเหรอ อย่างว่าแล้วนิ่งใช่ โอ้นี่จัดเตรียมสถานที่ เตรียมสั่งอาหาร วันพ่อจ๋าเรียก จ้าเอ สวยนะตะวันชอบไหมแบบนี้ชอบไหม
ค่ะ
ชอบ พอลงไปเทสให้แล้ว รับน้ำหนักพ่อได้ด้วยอ่ะ เออ ดูดิ พ่อไม่ตกน้ำอ่ะตะวัน จริง
ไหน
<laughs> นี่ เฮ้ยนั่งได้อ่ะ ตะวันลองไปนั่งสีชมพูดูสิ นั่งได้ป่ะ
ใช่เหมือนกันไหม
อ่ะอ่ะอ่ะค่อยๆลงนะ ค่อยๆลง อ่ะ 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 ลงไปเลย กิ้งเลยอ่ะ กิ้งได้เลยนะ ผมค่อยๆลงนะ เดี๋ยวแม่จะพาไปดูใกล้ๆ น้องตะวันค่อนข้างกลัว <laughs> โหเจ๋งอ่ะตะวัน กลัวไหมอ่ะ ตื่นเต้นไหม ดูตื่นเต้นเนาะ มีมีน้ำตก ต้องตะวันกำลังตื่นเต้นอยู่ไม่ยังไม่พูดอะไร พูดอะไรมากยังไม่ได้ อ่ะค่อยดื้อไปค่อยดื้อไป ขอแม่ลงไปด้วยคนได้ไหมอ่ะ อ๋อ สองคนมันจะดีนะ <laughs> ขึ้นแล้วขึ้นแล้วกลัว น้องตะวันขึ้นแล้วน้องตะวันกลัว ดูพ่อพ่อไปคอยปกป้องอยู่ด้านหน้า เอาลงไปอีกแล้วทดสอบความกล้า นอนหงายเลยแล้วพ่อบอกว่านอนหงายได้เลย เฮ้ยเริ่มเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้ว เออ น้ำเป็นสีฟ้าเลยเนาะตะวันเนาะน้ำสวยมากเลย มันเป็นสีตะวันจะขี่ม้านะเพื่อนๆอ่ะปึ๊บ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  โอ้มาใกล้เกินเอาหลุดออกจากวงโคจรไปไหน เฮ้ย ขี่ม้าไปไหนแล้วนั่นน่ะ โอ้ยโอ้ย นู้นเนี่ยเข้าไปทางนู้นนะเพื่อนๆโอ้ โหมันกระเทือนไปทั้งทั่วปัตตภีเลย ดูดูชุดโต๊ะไอ้กัปตันสวยมากเลยเนาะตะวันนะ เนี่ย ที่เป็นที่นั่งกัปตัน อืมชอบชอบชอบ ชอบใหญ่ อ่ะคุยกับม้าโพนี่ เจ้าโพนี่ วันนี้เจ้าไปเที่ยวกับข้าไหม <laughs> ข้าจะไปหลายที่เลยนะ เจ้าโพนี่จะไปด้วยกันไหม ไปสิไปสิไปเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้เดี๋ยวด้านข้างก็มียีราฟด้วยนะ วันนี้มีอะไรไหม <laughs> โอ้โหชอบมากเลยเพื่อนๆบรรยากาศดีมากเลยนะ มีอะไรมีแต่บรรยากาศดีๆ โอ้ นี่มันเหมือนชิงช้านะแต่มันแบบใช้ถัง เก่ามาตัดทำ โอ้น้องตะวันน้องตะวันชอบตรงนี้มากเลย นั่งได้เป็นนานสองนานเลยนะ โอ้โห ตะวันนี่นี่นี่มาดูดูนกมันทำรัง นี่ตรงนี้มันกำลังสานอยู่เลย เดี๋ยวค่อยๆไปนะ เนี่ยเห็นไหมนู่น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  แม่จะซูมให้ดู นี่ นี่นกมันทำรัง มันสานรังของมันใหญ่เลยอ่ะ
อ๋อ ไง
เห็นไหมเห็นไหม เห็นยัง มันสานรังของมัน มันไปคาบใบไม้มาทีละใบนะ แล้วมันก็มาทำรังได้ใหญ่ขนาดนั้น ฝั่งนู้นมีสามรัง เห็นไหม เนี่ยรังนกจริงๆเลย นะ มีสามรัง โอ้ ตะวันพายเรือเพื่อนๆ เจ๋งอ่ะ <laughs> สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อุ้ย ผมมีท่าขึ้นท่าท่าขึ้นท่าลงเรือด้วยนะ โอ้ เจ๋งไหมตะวัน เป็นเรือไม้ไผ่เนาะ โอ้โห ดูพี่มิวไปรอรอรับน้องตะวันแล้วกลัวน้องตะวันตกน้ำต่อมแต้ม โอ้โห เจ๋งจังเลยอ่ะ โหที่นี่มีกิจกรรมให้ทำหลายอย่างเลยนะเพื่อนๆนะ ถ้าใคร อยากมาเที่ยวก็จับ จี พี เอส มาได้เลย น้องตะวันก็จับ จี พี เอส มาเหมือนกัน โอ้พายเรือไปไกลแล้วไปไกลแล้ว โอ้ตั้งใจพายใหญ่เลย ถึงท่าขึ้นแล้ว นะ ปึ๊บโผล่คล่องมากเลย <laughs> สุดยอดเลย อ้าวพี่มิวจะลงแล้วตะวัน เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห พี่มิวกับพ่อไปกันสองคนเลย ทิ้งน้องตะวันให้ <laughs> ทิ้งน้องตะวันให้อยู่บน <laughs> ท่าคนเดียว กลับบ้านกลับบ้านตะวัน วันมารอวิ่งมารอรับพี่มิวตรงศาลาทางขึ้น โอ้โหเดี๋ยวมาดูพ่อกับพี่มิวกำลังบนเรืออยู่ <laughs> รีบๆมานะตะวันรออยู่ <laughs> อุ๊ยพายไม่ไปพายไม่ไป <laughs> ตะวันดูเรือพายไม่ไปวันลุ้นเอาใจช่วยอยู่ทางนั้น <laughs> ตะวันเชียร์พี่มิวแล้ว พี่มิวสู้สู้พี่มิวมาใกล้แม่แล้ว เอาเร็วพี่มิว เร็ว เป็นไงเป็นไง โอ้โห โอ้โห <laughs> ตะวันรอรับอยู่ สู้ๆพี่มิวสู้ๆตะวันยืนอีกแล้วรอรับ โอ้ที่นี่บรรยากาศดีมากเลยนะวันนี้ฝนไม่ตก ครึ้มๆพอบรรยากาศดีๆเลย อ่ะพี่มิวไปถึงแล้วตะวันดึงพี่มิวเข้าไป ตะวันระวังนะ พอแล้วค่ะ <laughs> โอ้พี่มิวขึ้นเรือเลย ขึ้นฝั่งแล้ว ฮัลโหล หน่อยคุณปา เออน่ารัก <laughs> หย่อนมือลงไปใหม่ดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังให้อาหารปลาคาร์ฟนะ ที่นี่จะเป็นแบบบริการตัวเอง เอาเงินใส่ไว้ปุ๊บ หยิบอาหารปั๊บ แล้วก็ไปป้อนปลาได้เลย อ่ะ วิ่งไปไหนเนาะนั่น โอ้โห อ่าปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ ปลาคาร์ฟปลาคาร์ฟ ปลามันอิ่มแล้วหรือเปล่าตะวัน จุ่มเลย พี่ก็บอก นั่นไงนั่นไง ไปแล้วว้ายตกใจ <laughs> อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน <laughs> โอ้อันนี้ก็เป็นกิจกรรมสุดโปรดของตะวันเหมือนกันนะ ให้อาหารปลาคาร์ฟเนี่ย ป้อนนมปลาคาร์ฟ เอาแย่งกันใหญ่ แย่งกันใหญ่ อย่าแย่งกัน อย่าแย่งกัน โอ้ช่วยด้วย ช่วยด้วย เอาย้ายที่ โอ้โห เยอะมาก
ขามันตรง
โอ้ปลาเยอะอะ โอ้ โห <laughs> อ่ะ เปลี่ยนมุม เปลี่ยนมุม
เอาไม่ต้องทำแบบนี้
อ่ะล่อล่อล่อมา ล่อมา ล่อมา โอ้โห ตาม ตามขวดนม ตามขวดนม <laughs> โอ้ อ่ะอ่ะ <laughs> โอ้ปลาดุปลาดุ ดิ้นใหญ่เลยเนาะ เขย่าลงเขย่าลงมันติดขอบขวด โอ้ที่นี่บรรยากาศดีวิวสวยนะเพื่อนๆนะ ต้องจับแน่ๆนะ เดี๋ยวปลาแย่งขวดนมไป ใช่ไหมคะ
นะ ฉันจะสอนดูให้
เอาเอาเอา
อ้าว
เอาเอาเอา <laughs>
เอา
ส เคาะเคาะลงหน่อย เออ สนุกสนุก ตกใจ
จะไปกินนิ้วฉันเลย
โอ้เกือบจะกินนิ้วฉันเลยหมดแล้วล่ะคะอ่าหมดแล้วเก็บค่ะ ดำๆอ่ะคือปลาดูดฝุ่นนะตัวนี้จะเป็นเทศบาลคอยเก็บกวาดฝุ่นใต้ใต้พื้น
เลย
เอามือหย่อนลงไปปลาก็มาแล้วอ่ะเพื่อนๆสงสัยหิวจัด น้องตะวันลองหย่อนมือลงไปใหม่ดิ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยระวังว่ะ โหขอจับหน่อยขอจับหน่อยคุณปลาอ๋อน่ารัก ขอจับหน่อยขอจับหน่อย โอ้โห สนุกสนุก มาแบ่งกันให้ครบทุกตัวอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันเดี๋ยวไปเอามาให้อีก แล้วสิเอาลื่นลื่น แค่ลื่นสามใบ บัตรเข้าสามใบจะแลกอาหารได้หกอัน หยิบไปทีละอันก่อนลูก อ่า อันนี้เอาไปให้คุณหมู คุณหมูอยู่ไหนเนาะ นี่ทำไมไม่ให้คุณไก่ก่อนนะ นี่รอกินใหญ่เลย สุดท้ายเลยคุณหมู
แม่จะพึ่งได้ไหมอ่ะ
<laughs> น้องตะวันจะพาไปให้อาหารคุณหมู ให้มีคุณแพะด้วย มีคุณเป็ดด้วย สุดท้าย สุดท้ายสุดท้าย อูดอูดน้องตะวันมาให้อาหารหมูงำงำเร็ว เฮ้ยอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันให้ทุกตัว อ่ะกินกินกิน มับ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  มีเบบีมีเบบี แม่จะไปถ่ายในคอกให้ดูเพื่อนๆนี่มารอกินอาหารกับน้องตะวันเพียบเลย อากิน อาร์ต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  อร่อยไหมวันนี้เป็นเด็กเลี้ยงหมูนะ <laughs> เหมือนเหมือนเหมือน เด็กเลี้ยงหมูอ่ะหมูกิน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  กินแล้วกินแล้วกินแล้วไปไปเอาเอามาให้แพะอีก เดี๋ยวค่อยล้างมือทีเดียวนะอย่าเพิ่งล้างมือ อ่ะเอาอาหารแพะเลือกอาหารแพะ ไปแล้ววันนี้ไปให้อาหารแพะแล้ว
กินใหญ่
เฮ้ยตามไม่ทันตามไม่ทัน โอ้ คุณแพะหิว เอากินใหญ่เลยเอาเอา เอาเอาแบ่งกันให้ครบทุกตัวอย่าแย่งกันอย่าแย่งกันเดี๋ยวไปเอามาให้อีก <laughs> แย่งกันใหญ่ โอ้อย่าแย่งกันคุณแพะอย่าแย่งกัน เอาเอาเอากินกินใหญ่ ใจเย็นใจเย็น หิวแล้วสิท่าหิวแล้วสิท่า อ่ากินกินกิน
มันเป็นอะไรอ่ะ
ไป
ตัวสีดำมันดื้ออ่ะ
ตัวสีดำลื่นลื่น แพ้ลื่น กินกินกิน อย่าแย่งกันเดี๋ยวไปเอามาให้อีกใจเย็นใจเย็น โอ้รูปรูปขอจับหน่อยขอจับหน่อย อ่ะอ่ะกิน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 
มันมาเลียมือหนู
โอ้สนุกใหญ่เดี๋ยวไปดูใกล้ๆสิ
เลียทำไมเนี่ยเจ้าแพะ
เอออ่ะหมดแล้วไปไปไปเอาอันใหม่มา ไปเอาแพะอีกนะ ไปเอาแพะมาอีกนะคะ น้องตะวันไปเอาอาหารแพะมาอีก น้องตะวันได้สิบ หกอันน้องตะวันให้แทมที่สอง นี่ ให้ตัวสีขาวมั่งโอ้ โอ้ชอบชอบตัวสีขาว ดูพี่มิวไปให้คุณหมู
อย่ามาเลียมือ
อ้าวแย่งกันโอ้คุณแพะนี่หิวใหญ่เลยเนาะ อ้าว ขอหน่อยขอหน่อย
เฮ้ยตัวสีดำเลยแย่งเลย
ตัวสีดำอย่าแย่ง ไปเอาอันใหม่ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเดินแฉะแฉะเลย อ่ะอุ้ยหูหูลุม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 ขอแน่ขอแน่ขอแน่ ขอแน่ <laughs> โอ้โห โหน้องตะวันรักสัตว์จิตใจดี โอ้โห โอ้แย่งกันใหญ่
แล้ว
หมดแล้วเอาอะไรอีกต่อไป เอาแพะอีกมา ให้แพะสนุกดีนะ
เป็ดขาวเหรอ
ใช่เป็ดขาว นู่นเป็ดขาวอยู่เลยคอกแพะไป อืม นี่ไงเป็ด
ทำยังไงอ่ะ
ครับครับครับเท เทเทใส่ราง ใช่ โอ้โหเทเทเท เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตะวัน ตะวันมาดึงกระเป๋าแม่ แพะนี่หิวจัด มาดึงกระเป๋าแม่ใหญ่เลย กี่ถ้วยแล้วลูก ครบหกหรือยัง ครบหกแล้วพอนะ
แค่เขียนแค่สองหมูหนึ่ง
โอ้พี่มิวเอาอาหารมาให้ไก่ ไก่ชิคเก้นไก่ขนลุกปะเนี่ย ขนมันพองสยองใหญ่เลย
พ่อพ่อยังเนี่ย
อ่าเสร็จแล้วล้างมือให้สะอาดเนาะ อ่าสำหรับคลิปให้อาหารสัตว์วันนี้
โดยขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราไปด้วยบ๊ายบาย
วันนี้ให้อาหารแพะสนุกมากเลย